หมูปลาร้า เรียบร้อยได้แล้วครับอันนั้น ไส้ย่างครับอันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่แยกหนองใหญ่นะครับ บางแคสิบสี่นะครับ เขต บางแคกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นร้าน ลาบยโสนะครับเมี่ยงปลาเผานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าทางร้านมีเมนูอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่ร้านนะครับ ส้มตำลาบนะครับ อันนี้ เนื้อกับหมูที่ย่างมาแล้วนะครับ ขายดีมากนะครับร้านนี้นะครับ เนื้อย่างนี่แบบฉ่ำๆนะครับอันนี้เป็นเนื้อใช่ไหมครับ อ๋อ เนื้อย่างนะ
ใหม่เลย
<laughs> หอมเลยครับย่างเตาถ่านนะครับ
อะไรดี
เนื้อย่างไม่มันไม่เหนียวสุกๆเดี๋ยวมาข้าวเหนียวไม่เอานะ
นี่ สามารถสั่งได้เลยครับ
เดี๋ยวพักนึงค่อยย่างก็ได้ตัวเอง
นานปะ
ไปตลาดนัดเนี้ย
โอเค
อันนี้ย่างที่ย่างไว้แล้วครับเนี่ย โอ้ ย่างห้าเตาเลยนะครับ โอ้ เนื้อนี่ย่างวันละกิโลครับเนื้อ
ประมาณ ยี่สิบ
ยี่สิบโล มีมีหมูด้วยใช่ไหม
หมูมี
หมูกิโลครับหมู
สิบโล
หมูสิบโลนะฮะ
บางวันก็สิบห้า
อ๋อวันก็สิบห้าโลแล้วแต่เนาะ ก็นู่นนะครับ มีที่นั่งกินด้วยนะครับในร้านนะครับนั่งทานได้เลยนะครับ ขายวันไหนบ้างครับที่ร้านเนี้ย
ขายทุกวันพี่
ขายทุกวันไม่ไม่มีวันหยุดเลย
ถ้าหยุดก็เดือนหนึ่งหยุดที่ครั้งหนึ่ง
อ๋อหยุดเดือนละครั้งเนาะครับ กี่โมงถึงกี่โมงนะครับขาย
ประมาณ ถ้าจัดเสร็จก็ประมาณบ่ายโมง
พร้อมขายบ่ายโมง
พร้อมขายเลย
โอ้ ถึงกี่โมงครับ
ถ้าปิดก็ประมาณ ห้าทุ่ม
อ๋อปิดห้าทุ่มบ่ายโมงถึงห้าทุ่มนะครับมาอุดหนุนก็ได้นะฮะ
ใช่ใช่
พิกัดก็แยกหนองใหญ่นะฮะ มีปลาเผาด้วยใช่ไหมฮะ
มีพี่
ปลาปลาเผาตัวอะไรครับ
ถ้ามันแล้วแต่บางวันนะพี่บางวันมันก็ร้อยสี่บางวันก็ร้อยห้าบางวันก็ร้อยหก
อ๋อ
อยู่ที่ไซส์ปลา
ขั้น ขั้นต่ำร้อยร้อยร้อยสี่สิบ
ขั้นต่ำร้อยสี่
อ๋อ
ถ้าเป็นเมี่ยงอ่ะ
ครับ
ขั้นต่ำร้อยเจ็ดสิบ
ครับก็จะมีพวกเอ่อพวกผักพวกอะไรนะขนมจีนครับ อ๋อ นั่งทานหลังร้านเลยนะ โอ้โห ย่างหาเตาเลยนะ <laughs> ธรรมดาขายดีอันนี้เป็นปลาเผา ปลาเผานี่ตัวใหญ่มากเลยนะ อันนี้คืออะไรครับ
น้ำตกครับพี่
น้ำตกหมูนะฮะ
ใช่น้ำตกคอหมูย่าง
อ๋อน้ำตกคอหมูย่างนะ ราคาเท่าไหร่กันน้ำตกคอหมูย่าง
เจ็ดสิบครับพี่
เจ็ดสิบบาทโอ้
ครับ
โอ้
ครับ
บุกกันหลังร้านเลยนะครับนี่ครับอันนี้ย่างเสร็จแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับเนี่ยคือคอหมูย่าง
เรียบร้อย คอหมูย่าง อันนี้น้ำตกเหรอครับ
น้ำตกคอหมูค่ะ
น้ำตกคอหมู
ใช่ค่ะ อันนี้คือคอหมูย่าง
โอ้เอาไปรวนก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ย่างแล้วก็ไปรวน
ใช่ค่ะ
อันนี้คอหมูอันนี้เนื้อย่างจ้ะอันนี้เนื้อย่างอันนี้หมูย่าง
แล้วก็มาลาบอีกที อ๋อ ครับ หมูย่างนะฮะ
อันนู้นนมย่างอยู่ในถ้วยข้างหน้า
อันนี้นะฮะ
จ้ะนมย่างนมหมูย่าง
โอ้ ขายขายไงครับนมย่างนี่
เจ็ดสิบเหมือนกัน
ชุดละเจ็ดสิบบาทเหมือนกันค่ะ
เจ็ดสิบโอ้ ราคาย่อมเยาครับ เจ็ดสิบบาท
แบกราคาอยู่เนี่ย
ครับ
หมูแพงมาก
หมูแพงมากเลย <laughs> สุดยอดครับหมูแพงมาก
หมูขึ้นราคาทุกวัน
ครับหมูขึ้นราคาเลยยังขายราคาเดิมนะ
ใช่ค่ะ
ยังขายราคาเดิมอยู่จ้ะ
โอ้ยังขายราคาเดิมอยู่
อันนี้คือหมูย่างค่ะ
หมูย่าง
ใช่ค่ะ
ทางด้านนี้มีส้มตำด้วยนะ
นี่ค่ะส้มตำก็มีค่ะ
ส้มตำโคกเท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทพี่
สามสิบบาท
ใช่ค่ะ มีหลายราคาพี่ตำกุ้งสดร้อยหนึ่งไข่ไข่เค็มสี่สิบบาท
โอ้
ใช่
มีมีไข่เค็มด้วยนะฮะ
ใช่
พวกลาบพวกก้อยนะครับ
ข้าวเหนียว มีหมดค่ะ
มีหมดเลยนะ
เนื้อย่างคอย่างพี่เต๋า
ที่หลาย
เอียง
แล้ววะ
แมน
ไปยังนะเต้า
เนื้อย่าง
ตัวนี้
นี่นี่ย่างเสร็จแล้ว
เนื้อย่างค่ะ
เออเนื้อย่างนะ
แซ่บมาก
แซ่บมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
เคยเคยซื้อไปกินแล้วครับที่ร้านเนี่ยนะครับ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยครับอร่อย
อร่อยนะเห็นพี่มาซื้อหลายครั้งแล้วนะ
ครับ ครับใช่ครับ แต่แต่ไม่เคยมาถ่ายครับ
อ๋อ
พอดีก็เลยลองมาขอมาขอถ่ายดู
อ๋อค่ะเห็นพี่ถ่ายร้านนกอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเข้าเข้ามาดูอยู่
ถ่ายร้าน หมอเข้าไปดูอยู่ใช่ไหม
คนติดตามเยอะนะ
ครับ
กินอะไรอย่างทำไมนะตา
ใหญ่ตักพอเลย
ตาปนะ
น้ำไปเช้า อันนี้คือคอหมู
คอหมูนะ
ใช่
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ห้าหกปีแล้วพี่
ห้าหกปีนะฮะ
ใช่ เคยกินหรือยังคอหมู
น่าจะเคยน่าจะเคยนะครับน่าจะเคยซื้อไปแล้ว
น่าจะเคย
ครับน่าจะเคยซื้อไปแล้ว
ลองไปลองนะ
ครับ
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์นะฮะ <laughs> ส้มตำลาบร้านนี้แซ่บเวอร์อย่างเงี้ยครับ
แมน ไส้ย่าง
อันนี้อะไรนะไส้โอ้ไส้ย่างไส้หมูย่างเนาะ
ไส้ย่าง ใช่ค่ะ ไส้อ่อนหมู
ไส้อ่อนนะครับ
แซ่บเหมือนกัน ผมไปถ่ายสมตำยี่เฮาวะ
ขายปลาด้วยจ้า
ครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะครับ
จ้า
เมนูเมนูด้านนู้นเนาะ เมนูด้านนู้น อ๋อนี่ครับ ก็ อ๋อมีหมูจุ่มด้วยนะครับ
นี่ค่ะหมูจุ่มก็
หมูจุ่มเนื้อจุ่ม
จุ่มก็มี
ทะเลจุ่มโอ้โห เมนูเยอะมาก
<laughs> มีข้างหลังด้วยนะคะ
มีข้างหลังด้วยนะครับ
จ้าปากเป็ดทอดลาบเป็ด
โอ้ส้มตำนี่สามสิบบาทนะราคาเริ่มต้น
จ้าสามสิบบาท
ยำไข่เยี่ยวม้าก็มี ปากเป็ดก็มีนะครับ
ค่ะ
ปากเป็ดทอดแปดสิบบาทลาบเป็ดเจ็ดสิบต้มเป็ดเจ็ดสิบนะครับ
มะละกอถุงหนึ่งสองร้อยห้าสิบก็ยังขายสามสิบอยู่
ขายสามสิบมั้ยเนี่ย <laughs> โอ้ แน่นอนครับไม่ขึ้นราคานะครับ
<laughs> ยังไม่ขึ้นค่ะยังไม่ขึ้น
ครับ ทางทางร้านนี่ได้ปักปักหมุดไว้ไหมฮะ
ไม่ได้ปัก
ไม่ได้ปักหมุดก็คือแยกหนองใหญ่
ใช่ค่ะ
โอ้ขายแยกหนองใหญ่นะครับ
ค่ะ
ประมาณอุดหนุนก็ได้นะครับใครอยู่อ่าเขตบางแคเนาะ เขตอ่านี่นะครับ ส้มตำนะครับวันนี้
จ้าอันนี้ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้านะฮะ ปูปลาร้าจะสามสิบบาทนะครับร้านนี้
สามสิบค่ะ
ทางด้านนู้นน่าจะเป็นก้อยเนื้อนะฮะ
อันนี้คือก้อยเนื้อครับผมนี่ก้อยเนื้อ
ครับ
ลาบหมูหมูย่างตำซั่วปลาร้า
ส้มตำนะฮะ ปลาร้านี่หอมมากเลยครับ ขนาดใส่หน้ากากยังได้กลิ่นเลยครับ หอมๆครับ
ปลาร้าเราต้ม
เนื้อเนื้อย่างเด้อ
ข้าวเหนียวห่อละสิบบาท
อ๋ออันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวห่อสิบบาท
ใหญ่ไหม
โอ้ใหญ่มากเลยครับโอ้อิ่มเลยครับห่อนี้อิ่มพอดีครับ อิ่มพอดีอิ่มพอดี
ขนมจีนก็สิบบาทเหมือนกันในตะกร้า
อ๋อขนมจีนสิบบาท
แต่เนื้อเห็นไหนยัง
นี่ขนมจีนสิบบาท
ตกเห็นไหนยัง
เสร็จแล้วครับอันนี้พร้อมเสิร์ฟนะฮะ
หมู
ส้มตำ
สาวหมูย่างมีผู้สั่งซอยยังน้อง
ปลาร้าจ้ะ
ปูปลาร้า
สั่งแล้วเนาะ เอา หมูย่าง หมู
ทำกันเป็นบึงระเวงแล้ว
เสือกับคอหมูครับ
ก็ ใครไม่ทานที่นี่ก็สั่งกลับบ้านได้นะครับที่
สั่งกลับบ้านได้ค่ะ
ครับสั่งได้เลย
เอาหมูหมูแล้วบัด เดี๋ยวเด้อ
ก็แม่โทรหของใครนอแบ่งหันแบ่ง
ก็เข้าไปให้ตัว
นี่จ้า แปดร้อยร้อยแปดร้อยหกสิบค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะจะได้จำได้
เนื้อย่างก้อยเนื้อข้าวเหนียวสองครับ
อืม
ต้องเพิ่นน่ะหน้าไล่บ่อันแซ่บนะ
ใส่ขนมจีนด้วยนะครับอันนี้
อันนี้ตำซั่ว
อ๋อตำซั่วนะครับ
จ้ะ
ตำซั่วนี่สามสิบกันเหรอครับ
สามสิบเหมือนกัน
สามสิบนะครับ
ลงไปเพิ่มนะคะ
อืม กำลังพอดีครับสามสิบบาท สองคนได้นะ สบาย
คือเนื้อย่างครับ
นี่อ๋อนี่เนื้อย่าง
ครับนี่เนื้อย่าง
เจ็ดสิบใช่ไหมครับเนื้อย่าง
ครับเจ็ดสิบเหมือนกัน
เจ็ดสิบบาท
เนื้อย่าง ของทุกอย่างยังเจ็ดสิบอยู่ครับ
ครับ อันนี้ อะไรฮะตำไทย
ตำไทยค่ะ
ตำไทยนะ
ไทยก็สามสี่ เนื้อย่างมีเนาะเดี๋ยวไปไหน ทำเลย เดี๋ยวนะวันนี้เนาะ
ใส่น้ำมะขามนะ
จ้าน้ำมะขาม
น้ำมะขามตาลปี๊บ พริกกระเทียมนะครับ
จ้า
ใส่ถั่ว
บัว
กุ้งนะครับ
แห้ง
กุ้งแห้ง
เนื้อย่างน้ำจิ้มของ
เราจะเสือย่างใส่จาน
อีกได้อีกใส่ถุง
อืมนี่ก็เนื้อย่างนะครับ
นี่เนื้อย่างติดมันเขาเรียกว่าเสือย่าง
เนื้อย่างติดมัน เสือย่างนะ
เสือย่างครับ เสือย่าง เดี๋ยวน้ำตกส้มตำ อ่ะโต๊ะหก ลงครับผมตั้งไว้ก่อนเดียวนะใช่ครับ ครับลูก ยกคุณดัง
ร้อยสิบบาทค่ะ
กลับบ้านกันครับวันนี้
ใช่ไหมคะ
สับไม่หยุดเลยฮะ
เป็นน้ำตกหมูกับตำตกเผ็ดเลยเนาะ ตำสัวตำเผ็ดเลยเนาะ
นี่เป็นแบบติดมันใช่ไหมฮะ โอ้น่ากินมากเลยฮะเป็นแบบฉ่ำๆเลย
ลาบหมูไม่ใส่พริก
เรียบร้อยได้แล้วครับอันนั้น
รอมันกวางไม่เตา
มีหมูนะครับ
คือขาทั้งว่าหลังไหม
คอหมูนะ
เราไม่ใส่
ตอนนี้ย่างอยู่สี่เตาครับ
ใส่หมูย่างครับมา
ไส้ย่างครับอันนี้ อุ่นนะครับ ต้มแซ่บนะครับ
นี่คือต้มแซ่บกระดูกอ่อน เดี๋ยวจะเอากระดูกมาใส่
ราคาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบเหมือนกันค่ะ
เจ็ดสิบเหมือนกันโอ้ เจ็ดสิบทุกเมนูนะครับ ร้านนี้
เจ็ดสิบ
ครับ
ต้มเนื้อก็เจ็ดสิบ
โอ้
อันนี้คือลาบหมูพี่
ลาบหมูนะฮะ
ลาบหมูไม่ใส่พริก
ลาบหมูไม่ใส่พริก
ค่ะราคาเจ็ดสิบบาทค่ะ
สงสัยให้เด็ก ให้เด็กหรือเปล่า
ค่ะ เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินแซ่บ
ครับ
แต่ลูกค้าจะสั่ง
แต่ลูกค้าจะสั่ง
ใส่พริกก็ได้
สั่งได้เลยนะฮะ
สั่งได้ค่ะ
ได้ทุกอย่าง สั่งก่อนตามตามลูกค้าสั่ง
หมูย่าง
ตามไม่เสือไม่ก็
<laughs> ไส้หมูย่างนี่ใช้เอ่อขายชุดเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาทเหมือนกันพี่
เจ็ดสิบบาทเหมือนกันโอ้ร้านนี้เจ็ดสิบบาทหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะของย่างเจ็ดสิบค่ะ อันนี้เสือย่างค่ะ
อืมเสือนี่น่ากินมาก
ค่ะ พี่เคยน่าน่าจะเคยซื้อไปกินแล้วนะเสือ
เคยครับเคย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยครับ
อร่อยเนาะ
นุ่มนะครับนุ่ม
นี่คือน้ำตกคอหมูย่าง
น้ำตกคอหมูย่าง
ขาน้ำตกคอหมูย่าง
โอ้ เยอะเลยนะ
อ่า
ค่ะเยอะค่ะ
คอหมู ย่างนอกก่อนเนาะ
แม่ ทอดอะไร
เพราะว่าตัวนี้หมูยังหมดไปเนาะ
แม่
อาจจะรับตัวสอง
เดี๋ยวเขาซับกันเลย
มีรวนนะครับ เป็ดเป็ดนะฮะ
อันนี้ลาบเป็ดค่ะ
ลาบเป็ด รวนไปแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาปรุงนะ
ค่ะ ลาบเป็ดก็แซ่บค่ะ
แซ่บเหมือนกัน
เอาเสือมาใหม่นะครับ
อันนี้คือเนื้อหมูย่างค่ะ
ครับ
น้ำตกย่างก็มีคอหมู
อืม
อันนั้นคือน้ำตกคอหมู
น้ำตก คอหมูนะครับนี่
ใช่
รวนไปแล้ว
อันนี้ผัดอัมเป็ดเอาเป็ดแซ่บดูแค่ไหนเนี่ย
ได้แซ่บดูเด็ดอ่ะ
เอาเป็ด
โทษนะคะ อันนี้คือเนื้อหมู
อืม
อันนี้คือน้ำตกคอหมูเรื่องของร้านขนมปัง
แยกกระดูกใส่ถุงไว้ ไอ้เต้ามีเนื้อย่างเด้อ
อันนี้คืออ่ำเป็ดครับ เป็ดสูตรแล้วก็ใส่เลือดเรียกว่าอ่ำเป็ด
อ่ำ อ๋อ ใส่เลือดด้วยนะครับ
เลือดครับผม
อืม
เลือดแปลงเป็ด เรียกอ่ำเป็ด
ก็คือเนื้อเป็ดจะสุกนะครับแต่ว่าแต่ว่าเลือดดิบ
ครับเนื้อเป็ดนี่สุก
ครับ
แต่เลือดดิบครับ
เลือดดิบนะครับ
อ่ำเป็ด
อ่ำเป็ด ร้อนนะครับ
อันนี้คือน้ำตกคอหมูค่ะ
น้ำตกคอหมู
ใช่ค่ะ
เอาเอาเอาอย่างเงี้ย ไปบินบินตัวเดียวออกได้ป่ะนี่
ออกเลย
ไปเด้อครับเป็ดตัวนี้เด้อ
อะไรนี่ อันนี้ก็น้ำตกหมูเหมือนกันค่ะ
น้ำตกหมู
ลูกข้อเรื่องนี้เรื่องนี้สองอัน
เดี๋ยวออกเลย
ข้อสองกันไหน
พุ่งออกไปแล้ว โอเค ออกไปเลย เด็ดออกไปทุ้งทุ้งเที่ยเนี่ยแดงเออฮะละ
กลับบ้านกันครับ
ใช่ค่ะมีแต่กลับบ้าน
นี่กลับบ้าน
กลับบ้านเยอะ
ครับ โอ้ ต้มเนื้อนี่ก็เนี่ย
ต้มเนื้อเว้ยเนื้อเปื่อย
ครับ เนื้อเปื่อยนะฮะ
ครับเจ็ดสิบเหมือนกันพี่
เจ็ดสิบเหมือนกัน
ครับ
โอ้โหนี่ มีพวกเครื่องในนะพวกเครื่องในเนี้ย
มีเครื่องในด้วย
ครับ
รวมๆกัน
อือ รวนก่อนนะครับวันนี้ ปึ๊บ
ลาบหมูตบหมูต้มแซ่บเนื้อพี่
ครับ สามเตาเลยนะ ก็ มาอุดหนุนก็ได้นะครับผมลาบยโสธรนะครับเมี่ยงปลาเผานะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ